สวัสดีสบายดีทุกคนตอนนี้เขาสร้างกรณีเห็นรถปีนดดีนะทุกคนเด้อนเห็ดยางออออันซค่อยเลาะรดนะ อะไรคนคน่เป็นยังนาวคนหนุเป็นยังนีมวยอมนเป็นยังเอคนลาวน่ตายเลยลดปีนทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเด้อเด้อเด้อลดคันนี้อีกบาลไปมันมันทุกคนแปดหน โอ้ขึ้นขึ้นฮอตฟูแล้วมันลอยลงตั้งตั้งนมตราไโจ๊ปไนจ๊กลายไหนลตอกตอบนลไปบึ่งปลายมันบึ่งปลายมันทุกคนบึงกะครื่อยปลายมันทุกคนขึ้นกไคักเรือปลายมันทุกคนเข่าลกไนต๊ะลยเตังไปอัน ขบงอยู่ไหนทุกคนเนาะโอ้ลหล่นไหลลงทุกคนนะี่อยู่คอยนี่ทุกคนเมนพิสางเครืองทุกคนเออทานทานทุกคนเนาะทานทานรถแก่ทานทุกคนเนาะประมาณน,นี้รถปีด๊ดๆทานทานทุกคน คนบุนเป็นยังคนบุนเป็นยังบุต้องเป็นหว่วงเดอ้อทุกคนเดอ้อคนบุนเป็นยังเนาะโอ้หอลอด,ดภัยทุกคนนี่ป้ายมันเดอ้อเึ้นข้างนอกป้ายมันเลขโลดตะแรงเลขหกโตจิตโตมีเบิด মানে তখন